สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ช่องเพลินตาพาแซ่บสิมากินหยังวะติค่ะมื้อนี้ มื้อนี้เพลินตาได้ส้มตำค่ะ ส้มตำ ส้มตำหยังวะติค่ะ ส้มตำกิมจิ อันนี้ก็มีผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุนเฮาเด้อค่ะ เป็นส้มตำกิมจิของอันคุณโตดค่ะ ถ้าพ่อแม่พี่น้องสนใจกะสามารถ add ไลน์ ไอ ดี ไลน์ของเพิ่นเด้อค่ะ ก็จะเป็น ที โอ เอส หนึ่งสองสองสาม เบอร์โทรก็สามารถติดต่อได้เลยค่ะ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง สี่ ศูนย์ สาม ห้า ห้า หก อันนี้ยี่ห้อย่ำมี่ค่ะ แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บคักของเพิ่นนี่แซ่บแซ่บ มื้อนี้ก็จะเป็นเมนูตำซั่วกิมจิของเฮาเนาะ มื้อนี้เครื่องปรุงเฮามีหยังวะติค่ะ นี่ อุปกรณ์ส่วนผสมของเฮามีบักเขือเทศค่ะพี่น้อง หรือบักเขือเล่น บักนาว น้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาร้า พริกค่ะ พริกแห้งพริกสดกระเทียม เฮาก็สามารถใส่นำกันได้เลยค่ะ อันนี้เฮาก็จะมีมะละกอ เส้นข้าวปุ้นค่ะพี่น้อง แล้วก็จะมีน้ำปลา แล้วก็จะมีผงนัวของเฮาค่ะ ขวดบักใหญ่ค่ะพี่น้อง แล้วก็ที่ขาดบ่ได้นางเอกของเฮานี่แหละค่ะ ก็คือกิมจิเนาะ มาพี่น้องเฮามาลงมือกันเลยค่ะ
ค่ะเฮาก็มานี่เลยค่ะพริกพริกแห้งพริกสดอันนี้เฮาก็ตำมักเลยค่ะเฮาก็สามารถผสมกันได้เลยก็จะมีกระเทียมค่ะกระเทียมนี่มักหลายก็ใส่หลายมักน้อยก็ใส่น้อยค่ะพี่น้องอันนี้เฮาก็ใส่ตามใจชอบของเฮาได้เลยค่ะพี่น้องแต่ว่าสูตรของเพื่อนตาก็คือเก่าค่ะพี่น้องใส่ผงนัวลงไปเนาะจ้าพี่น้องบัดนี้พอเฮาตำพริกตำกระเทียมละเอียดแล้วเนาะเฮาก็สิมาเอาส่วนผสมทุกอย่างลงไปเด้อค่ะอันนี้แม่ก็ว่าก็สิเอามะเขือเทศก่อนค่ะมะเขือเทศเฮาเทลงไปเลยจ้าบักนาวค่ะบีบมันลงไปแซ่บค่ะพี่น้องผงนัวค่ะใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายคือเก่าอันนี้เมื่อกี้ลืมแนะนำเด้อพี่น้องมีปูดองนำจ้ามื้อนี้เฮามีปูดองของเฮานำแล้วก็ขอเหยาะน้ำตาลลงจักหน่อยจ้าน้ำตาลเนาะลงจักหน่อยเพราะให้มันมีรสรสชาติหวานตัดจักหน่อยเด้อค่ะบัดนี้น้ำปลาร้าค่ะอันนี้ก็ถ้าสปอนเซอร์น้ำปลาร้าอยู่เด้อค่ะอันนี้ก็ท่านละมีมาเลยค่ะน้ำปลาร้านี่ผู้ใดสนใจที่จะให้เป็นช่องเพลินตาพาแซ่บเป็นสปอนเซอร์ให้เพลินตากะเข้ามาได้เลยค่ะอันนี้เป็นผักหอมเปรย์ค่ะพี่น้องผักหอมใบเลื่อยของเฮานี่เองใส่ลงไปเลยจ้าน้องขออนุญาตหยิบจ้ะบัดนี้ก็ตำพี่น้องตำนัวใส่กันเลยจ้ะอื้อหอมพี่น้องหอมหอมคักหอมเลยบาดนี้พี่น้องนางเอกของเฮาจ้ะใส่ลงไปเลยค่ะมันในสีสันน่ารับประทานคักของเพิ่นโอ้ยพี่น้องแม่ขอซิมจักบาทเป็นอดใจบ่ได้เป็นตาแซ่บค่ะแต่ว่าก็ซิมของเพิ่นมารอบนึงแล้วค่ะแต่ว่าก็อดใจบ่ได้ก็ขอซิมอีกนะอืม แซ่บพี่น้องแซ่บอืมอืมใส่ใส่ลงไปพี่น้องตักเนี่ยเพิ่นให้หลายอยู่จ้ะกระปุกละห้าสิบบาทค่ะพี่น้องกระปุกละห้าสิบบาทค่ะใส่ลงไปอีกตำจักหน่อยค่ะนัวใส่กันบาทนี่เอาเนี่ยปูตัวนึงพี่น้องใส่ลงไปจ้าใส่ลงไปมันแซ่บมันใส่เส้นบักหุ่งลงไปด้วยค่ะเส้นบักหุ่งนี่ใส่จักหน่อยตำค่ะพี่น้องนัวให้มันเข้ากันเลยพี่น้องพวกแม่พี่น้องเอ้ยสีสันเป็นตาแซ่บค่ะอืมพวกแม่พี่น้องเอ้ยซูมเบิ่งไกลๆจ้ะสีสันเป็นตาแซ่บบาดนี้สิใส่ขนมจีนเข้าไปจักหน่อยเด้อค่ะเพราะมันเป็นตำซั่วขนมจีนกิมจิเนาะพี่น้องเอ้านำมาลงไปจ้ะ
ขวดโคกจ้า เห็นบ่พ่อแม่พี่น้อง เห็นบ่จ้ะ เป็นตาแซ่บบ่ อุ้ย มึงน่ะ เป็นตาแซ่บคัก บัดนี้ก็จะกินให้เบิ่งเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็นี่เด้อค่ะ กิมจิของเฮามื้อนี้นางเอกแซ่บค่ะพี่น้องแซ่บเป็นตาหน่ายเลยเนี่ยแซ่บคักแซ่บแน่ขออนุญาตใส่มือเด้อค่ะเพราะว่าล้างมือแล้วสิกินให้เบิ่งเด้อค่ะอืมแซ่บพี่น้องครับอืมมาใส่อืมอืมเอาไว้จะดีวันนี้เนาะโอ้ยเฮียนะคะอืมมันนี่ไม่ผักเด้อค่ะมะระขี้นกนี่ผักกระถินค่ะพี่น้องผักกระถินผักเกษตรบ้านเฮานั่นแหมอืมอืมอันนี้ผักไปที่ใบเลื่อยเฮาก็คิดว่ามันสิเฮ็ดตำมันสิเข้ากันบ่น้อกิมจิโอ๊ยพี่น้องเฮ็ดออกมาแล้วแซ่บค่ะอืมแซ่บค่ะแซ่บอืม แซ่บพี่น้องอืมมาให้อีกจักหน่อยก่อน กิมจิ อืมแซ่บ อืม ไอ้ปูดองครับพี่น้อง อืมคือขายไอ้ปูดอง เบิ่งง่ายเลยพี่น้องตำ คือจั่งเราตำส้มตำนี่ล่ะ ตำมาเราก็ใส่กิมจิปกติเราตำซั่วตำหยังเราก็ใส่ ผักกาดดองบ้านเราเนาะ กิมจิเกาหลีก็คือบ้าน ผักกาดดองบ้านเรานั่นล่ะจ้ะ อืมเนาะ บ่ขมไหม แซ่บ อืม กิมจิค่ะ เพิ่นก็เฮ็ดเพิ่นก็กะหล่ำนั่นล่ะเฮ็ด มันคำบักใหญ่ อืม พอชิมไปเรื่อย นี่ค่ะผักกระถินบ้านเรา แซ่บพี่น้อง ถ้าอยากให้กินลองเบิ่งสูตรเนี่ย เฮ็ดบ่ยากคือจั่งเราตำบักหุ่งล่ะค่ะ ตำแล้วเราก็ใส่กิมจิลงไป ตำซั่วบ้านเราเลย แซ่บอืม อืม นะเท่าหน้าข้อยเลยพี่น้อง อืม บ่มีขม เพราะว่าล้างออกก็แช่ ล้างดีดี แช่น้ำโดนโดนใส่ตู้เย็น อืมอืม อืม ครับ มันสิบ่ขมเดะสิกรอบ อืม ครับ อืมผักกระถิน ไปได้มาจากตลาด ป้าว่า ปลอดสารพิษค่ะลูก ป้าเก็บแถวนี้แหละว่าซั่นหือเก็บแถวนี้กินได้บ่น้อบัดนี้ เลาว่าปลอดสารพิษก็ปลอดสารพิษนำเลาเนาะ กินคือเก่า อืม ทำไมค่ะอืมแซ่บ อืม แซ่บแรงพี่น้อง กิมจิ อืม แต่ปกติกินของเพิ่นนั่นมันก็แซ่บอยู่แล้วค่ะ บัดนี้ อืม มันแซ่บอยู่แล้ว มาเฮ็ดเมนูได้หลายอย่าง สิไปต้มกิมจิตามซีรีส์เกาหลีก็ได้ค่ะ หรือสิไปผัดก็ได้ หรือสิเรากินเล่นๆแบบนี้ก็ได้ เนี่ยค่ะ คือจั่งเมนูนี้เลย ตำซั่ว ตำบักหุ่ง กิมจิ แซ่บ พี่น้องเอ้ยแซ่บคัก อืม เอาอีกจักคำก่อน แซ่บ อืม ครับ มะระก็บ่ขม อืม อืม กรอบๆฮะ ผู้ใดบ่กินมะระขี้นกน่ะ กินลองเบิ่งพี่น้อง มันเป็นยาพร้อม มันบ่ขมดอก พวกเจ้าซิมลองเบิ่ง กินแล้วค่อยค่อยกินกินไปเรื่อยพวกเจ้าก็สิกินได้ อืม แซ่บ อืม ขออภัยค่ะ อืม แซ่บพี่น้อง อืม ผักกระถินมึงนะ มันก็สิปลอดสารพิษอีหลีนั่นล่ะ พู้นตั่ว เราเก็บมา มีฮอดเพลี้ยนำ <laughs> แซ่บพี่น้อง อ้าว ผักกาดนี่กินได้แล้วค่ะ อืม ผักกาดดอกมา ม้วนมันลงเลย ขออภัยค่ะ อืม มะระขี้นก แฟนคลับในช่องเพิ่นว่าจั่งซี้ เพิ่นว่าเบิ่งคลิปหลายแล้ว บ่เห็นซิมจักอย่างเพิ่นว่า อันนี้ก็เลยมากินให้เบิ่งพ่อแม่พี่น้อง มันบ่ขม อืม มันแซ่บ นี่เด้อค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะ กิมจิ บายคุณโต๊ดนะคะ อันเนี้ย แอดไลน์แอดเบอร์โทรเพิ่นได้เลย นี่ตามลิงก์ข้างล่างเลยค่ะ ผู้ใดสนใจติดต่อเพิ่นได้เลย แซ่บพี่น้อง เพิ่นบ่ได้มีแค่กิมจิเด้ เพิ่นมีน้ำสุกี้นำ เอาไว้คลิปหน้าเนาะ เดี๋ยวแม่เพลินตาสิมาเฮ็ดเมนูที่ กินนำอั่นน้ำสุกี้เพิ่นแซ่บ ของเพิ่นนี่แซ่บคัก จั่งใดก็ขอฝากช่องเพลินตาพาแซ่บไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องนำแหน่เด้อค่ะ เป็นช่องน้อยน้อยแต่ว่ารักโดนโดน เบิ่งกันไปเรื่อยเรื่อยเอ็นดูกันไปเรื่อยเรื่อยเด้อค่ะ เดี๋ยวคอยเบิ่งคลิปหน้าว่าแม่เพลินตาสิมีคลิปหยังคลิปแซ่บแซ่บมาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ฝากช่องเพลินตาพาแซ่บกดไลก์กดแชร์กด ซับสไครบ์นำเด้อค่ะ กดกระดิ่งเด้อค่ะ กดกระดิ่งนำเด้อ เวลามีคลิปดีดีแจ้งเตือนพ่อแม่พี่น้องสิได้กดติดตามถูก มื้อนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ